เงินหมื่นเฟส3จ่อปรับเปลี่ยนเงื่อนไขนะคะ ส่วนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเตรียมลงทะเบียนได้เลยค่ะ คลิปนี้เกดมาอัปเดตให้นะคะ ก่อนไปฟังพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ คลิปนี้อัปเดตให้ ใครรอเงินหมื่นเฟส3อยู่ต้องฟังให้จบเลยนะคะ เพราะว่าข่าวมาเมื่อวานนี้นะคะ ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขสำหรับเงินหมื่นเฟส3นะอาจจะเป็นยังไงบ้าง จะเพิ่มความยุ่งยากหรือจะลดความยุ่งยากเดี๋ยวฟังพร้อม ๆ กัน เมื่อวานนี้นะคะ 7 กุมภาพันธ์ค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้มีการกล่าวถึงเรื่องเงินหมื่นเฟส3ไว้นะคะ ว่ามีการประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วนะคะ โดยครั้งนี้นะคะก็มีการหารือกันเรื่องของโครงการแจกเงินหมื่นในเฟสที่ 3 นั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะมีเม็ดเงินที่เติมเข้าไปในระบบค่อนข้างสูงนะคะ ประมาณ 1.5 แสนล้านบาท โดยยืนยันชัดเจนนะคะว่าเดินหน้าแน่นอนภายในไตรมาสที่ 2 นะคะ ก็จะได้รับเงินกันก็คือช่วงเมษาไปจนถึงมิถุนายนปี 68 นะคะ แล้วก็จะมีการประชุม 1-2 ครั้งก่อนที่จะเสนอให้ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานได้พิจารณาในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ และก็จะนำเรื่องเข้าสู่ครม.ต่อไปนะคะ และนอกจากนี้ค่ะก็ได้มีการประชุมพิจารณาในการลดเงื่อนไขบางอย่างก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ เพื่อให้กลไกในการหมุนเม็ดเงินง่ายขึ้น และให้ประชาชนสามารถนำเม็ดเงินไปเปลี่ยนเป็นเงินสดหรือเดินหน้าทางธุรกิจได้ง่ายขึ้น เปลี่ยนเป็นเงินสดในหน้าที่นี้นะคะ น่าจะหมายถึงร้านค้านะทุกคนไม่ใช่ประชาชนที่เป็นผู้ใช้เงินนะคะ เป็นประชาชนผู้ที่เป็นร้านค้านั่นเองนะอาจจะมีการไปแลกเงินสดได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ มีทุนหมุนเวียนละกันเนาะเป็นข่าวดีสำหรับร้านค้านะคะ แล้วก็ในส่วนของผู้ใช้งานก็อาจจะมีการลดเงื่อนไขบางอย่างก็ติดตามกันนะคะสำหรับการเชื่อมโยงระบบในรูปแบบ Open Loop นั้นนะคะ ตอนนี้ก็ได้มีการปรึกษาหารือสถาบันการเงิน แล้วก็ Non Bank เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ หลักๆนะคะ ก็จะนำร่องกับสถาบันการเงินขนาดใหญ่ก่อนนะคะ โดยส่วนใหญ่ที่ยืนยันเข้าร่วมโครงการ ผ่านการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันทางรัฐ เพื่อให้ประชาชนใช้จ่ายได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ เนื่องจากแนวทางการโอนเงินหมื่นในเฟส3นี้จะเป็นในรูปแบบของเงินดิจิทัล ไม่ใช่เงินสดนะคะ ซึ่งยืนยันว่ารัฐบาลให้ความสำคัญเรื่องของความปลอดภัย และความมั่นใจในระบบบล็อกเชนนะคะ เพราะฉะนั้นประชาชนก็มั่นใจได้เลยว่าการนำมาใช้งานในครั้งนี้เนี่ยมีความปลอดภัยนะคะ และสำคัญมากๆสำหรับประชาชนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะ รัฐบาลจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนอย่างแน่นอนนะคะ โดยตอนนี้ต้องรอดูความชัดเจนภายหลังการประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจก่อนนะคะ ซึ่งก็คาดว่าจะเริ่มดำเนินการในกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนได้ใกล้เคียงกับการจ่ายเงินในเฟสที่ 3 นั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ย กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็ต้องรอนะคะต่อจากเฟส3นั่นเองนะคะตอนนี้เนี่ยรายละเอียดที่มีการเสนอต่อคณะกรรมการอนุกรรมการเมื่อวานนี้นะคะก็จะเป็นการทำสรุปจากที่มีการสำรวจจากสำนักงานเศรษฐกิจแห่งชาติและก็ใช้กลไกในการสำรวจกระทรวงการคลังจะเห็นได้ว่าตัวเลขการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจประสบความสำเร็จอย่างมากนะที่ผ่านมานะคะเงินเฟส3นะคะก็อาจจะมีการใช้งานที่ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะทุกคนเดี๋ยวรอดูรอติดตามนะคะในฝั่งที่เป็นร้านค้าคนที่คอมเมนต์มาว่าร้านค้าต้องทำยังไงติดตามกันได้นะคะเดี๋ยวเกดมาสรุปให้ฟังแน่นอนนะคะวันนี้มาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังแล้วนะคะใครฟังถึงตรงนี้คิดว่าดีมีประโยชน์อย่าลืมนะคะฝากบอกต่อฝากกดแชร์แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ